สวัสดีครับสวัสดี FC ตัวนาำครับผมมาพบพ่อกันตอนแรๆกๆครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดมีแนวทางตัวเลขของพอสนครับมาฝากมาตอนกับผมถ้า FC ตั้งไหนติดตามแอดมาเนาะน่าจะยังจำได้อยู่ครับว่าพอสน FC มาเลเซียครับเพิ่นเป็นคนที่ฝันแมนมากๆครับผม พ่อสนเอจากมาเลเซียครับหลังจากที่มีงวดหนึ่งที่เราฝันครั้งแรกที่แอดน้ำเสนอครับที่เราฝันเกี่ยวกับน้องพุ่มครับนะครับน้องพุ่มมาเขียนเลขให้ครับแล้วกวกบมาบอกในส่วนตัวเลขครับตัวเลขที่เขียนให้มาออกครับแต่ว่าไปออกตัวเลขที่สนทานากันนะครับ สนงวดต่อมาครับผมงวดต่อมาอ๋องวดนั่นครับตัวเลขที่ออกกระือศูนย์ห่าครับที่ผสมสนทานากับน้องพุ่มครับเขียนเลขให้หนึ่งเก่าแต่นึ่งเก่าบออกครับไปออกสนทานากันที่บอกว่า,าครึ่งวันเมืองสวรรค์เท่ากับหาสิปีโลกมนุษย์ครับเลขออกศูนย์หงวดที่พัน งวดต่อมาหลังจากนั้นครับผมพ่อศูนฝันเจียววัดพระอาจารย์ธุดงศ1 2ครับแอดแกไดทําลิดนําลงเสนครับผมแล้วเพื่อนบอกว่าปูผมมันใจล่ออาบมาแล้อยล้านเปอร์เซ็นต์ครับว่าตัวเลขของพระอาจารย์ธุดงศ1 2จะถูกทั้งบนทั้งล่างครับกระถูกอิลีครับผม เกซีกับหนึ่งซีครับนั่นเป็นงวดล่าสุดครับที่พอสนเพิ่นแบ่งปันแนวทางความฝันของเพิ่นมากครับแล้วกับงวดนี้ครับวันที่หนึ่งกันยายนสองพันหาร้ยหกสิบห้าครับอ๋องวดที่ผ่านมานี่พอสนเพิ่นบอกฝันนะครับก็เลยบม่มีแนวทางกรเลยบม่มีมาเล่าสู่ฟังครับผม แต่ว่าวดน,นี้ครับพอสุเพ่นฝันครับบอกว่าฝันดีในรอบ30ปีวสัน,เ,นเพิินวาเพิินกันเลยเล่าสู่ฟังว่าฝันความฝันของเพิินเนี่ยฝันเกี่ยวของกับแมค่คู่นะแล้วเป็นการฝันสามขึ้นติดครับฝันสามขึ้นติดต่อเนื่องเลยครับผมเดี๋ยว เพิ่นพิมพ์ขอความมามาบอกครับเราความฝันเนาะเดี๋ยวแอดสิอ่านสู่ฟังเนอะอันนี้คือผอสมนเพิ่นพิมพ์มาบอกเลยเนาะเพื่นบอกว่าอ่องางวดน,นี้ผมฝันดีในรอบสามสิบปีเลยครับผมกล้าท้าทุกๆสำนักเลยว่า ตัวเลขงวดวันที่หนึ่งกันยายน2565ที่จะถึงนี้สู้ตัวเลขแม่ครูไม่ได้แน่นอนครับแม่ครูในนีน้คือแม่ครูปูดำครับผมสู้ตัวเลขแม่ครูไม่ได้แน่นอนครับตัวเลขของแม่ครูงวดนี้สามตัวบนและสองตัวล่างแตกแน่นอน ผมมั่นใจเกินร้อเเซครับผมเพราะผมฝันว่าบ้านแม่ครูจัดงานทำบุญนะครับมีผู้คนมากมายมาร่วมงานพิเศษไปกว่านั้นมีผู้ชายคนหนึ่งนำช้างเผือกมามอบให้จํานวน9ตัวครับแม่ครูก็รับเอาช้าง9ตัวด้วยความดีอกดีใจในฝัน ผมถามผู้คนที่ร่วมงานเขาบอกผมว่าแม่ครูโชคดีถูกรางวันใหญ่ครับต่อจากนั้นผมก็ตื่นจากฝันครับครับนี่เป็นความฝันที่ระสมเราสู้ฟังครับฝันสามขึ้นติดครับผมแล้วกะมีขึ้นหนึ่งแม่ครู ได้สร้างเผือกเก้าตัวนะครับสามขึ้นติดนี่คือลักษณะที่เกี่ยวพันกับแม่คู่ครับฝันเรื่องเดิมซ้ำๆคือบ้านแม่คู่เป็นการเป็นงานจัดงานทําบุญนะครับแล้วก็ขึ้นหนึ่งเนี่ยมีคนเอาช่างมาช้างเผือกเก้าตัวมามอบให้แม่คู่ครับแล้วแม่คู่ก็ได้รรับไว้ครับ แต่ว่าในส่วนของตัวเลขที่พสศตีเนี่ยครับพสศตีความฝันจากตัวเลขก็คือหาเก่าครับพศตีความตีเลขความฝันออกมาหาเก่าเพื่อนว่าช้างเก้าตัวก็เป็นเกส่วนผู้ชายที่นําช้างมาให้ตีเป็นหาครับผมครับก็พศตีเป็นหาเก่าเนาะแต่เอว <c oughs> แต่ว่าพอสนเพิ่นบอกว่าเพื่อนมั่นใจมากๆว่าตัวเลขที่จะออกนี่ครับเป็นเลขที่อยู่กับแม่คู่ครับก็คือเลขปูดําเนาะซึ่งแม่คู่ครับกับปอยแนวทางออกมาแถวนี้ปอยออกมาในแอดลงคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับแต่ว่าแม่คู่เพื่อนกับลงไปได้สองมือแล้วละสำหรับแนวทางตัวเลขของปูดังวดนี้ครับผมแอดจำเลขลักซีโต้มได้ แต่ว่าจําเลขกอดข้อได้ครับผมเลขกอดข้อเนี่ยจะมีซีตัวครับเลขลักข้างบนซีตัวเนี่ยจำมาได้มิหาครับเจ็อีก2อตัวจำมาได้ครับผมแต่ว่าเลขกอดข้อซีตัวเนี่ยจะมี7อยู่ข้างบนเจสวยที่สุดอยู่ข้างบนครับ3าตัวที่ยู่ข้างล่างครับก็มีห้าหแล้วก็1 นะครับเพิ่นวงกลมให้เจ็ดหกหนึ่งครับวงกลมไปที่เจ็ดหกหนึง่งซึ่งเป็นเลขกอดข้อนั่นแหละนะครับนี่คือเลขแม่คู่แต่ว่าวันพฤหัสที่จะถึงนี้ครับผมแม่คู่เพิ่นจะทําพิธีครับเดี๋ยวจะทําพิธีบวงสวงในส่วน วันพฤหัสนี้เนาะทำไปที่บ่วงสวงกระสีได้ในส่วนของเลขจับคู่แล้วกับเลขตัดนะครับเลขตัดของไม่คู่ครับงวดที่ผ่านมาไม่คู่ตัด6นะครับตัด6กถ่งเอาไปท่วงน้ามือเลข6ครับแล้วกางวดนี้ครับเลขตัดลอวันพฤหัสถึงจะได้นะครับแบบส่วน ในส่วนของตัวเลขจับคู่เนี่ยงวดล่าสุดที่ผ่านมาครับจับคู่ให้เลขจับคู่นี้บ่เขาเนาะแต่ว่าไปเข่าตรงเลขก่อนข้อในส่วนเลขแม่คู่นะครับเด้อเพราะฉะนั้นให้ไปพิจารณาดีๆนะครับเอฟซีท่านไหนที่ยังบ่ท่าไหนเบิ่งคลิปในส่วนของแม่คู่ครับ สามารถไปเบื้องย้อนได้ครับแอดลงไว้ห้แล้วเมื่อว่าน,นี้ครับย้อนกลับไปเบื้องวาเลกแม่คู่ณนะปัจจุบันเนี่ยมีตัวใดแน่นะครับหรือถ้าว่่อยากย้อนไปเบื้องกะล่อวันพฤหัสครับเพราะว่าวันห่วงสวงเนี่ยแอดกับทีมงานทั้งหมดเนี่ยครับกับสีเดินท่างไปกันไปรวมงานบลวงสวงของของแม่คู่ครับในวันพฤหัสครับแม่คู่เพิ่น ได้รูปปูรูปปูดำเนาะรูปปูองคดำนะครับเพิ่งจะไปรับมาหนึ่งหนึ่งลูกครับแล้วกะเดี๋ยวมือมือวันพฤหัสตั้งแต่เสาร์เลยก็จะไปรับมาอีกนะครับก็ไปจะรับมาอีกอหนึ่งลูกนะครับแล้วเพื่อนกับมีการจัดทำพิธีตอนรับอันนี้คือปูพเพื่อนกับว่า เนาะตามที่แม่กู้เล่าสูฟังครับเทิ่งพระอาจารย์เพิ่กนกปว่าพระอาจารย์ที่แม่กู้ไปไปเจอปู้ดําเป็นผู้พาไปเป็นพระอาจารย์อีกองหนึง่งนะครับเป็นอาจารย์อีกองหนึง่งอ่ารายละเอียดอาจิบพชัดเจนเปะไหนครับผมรวาวแม่กู่เพิ่นเล่าให้ฟังคร่าวๆครับผมซึ่งปู้ดําเพิ่นสั่ง เพิ่นสั่งแม่กู้ไว้ว่าถึงเวลาถึงถ้าถึงเวลาแล้วก็สิได้เจอกันกู้กับศรภาไปซึ่งสองคนทั้งพ่าอาจารย์กับแม่กู้เนี่ยกับศีมารวมเฮ็ดรวมร้างน้ำกันประมาณนั่นครับที่แอบฟังข่าวๆจากที่แม่กู้เราสู่ฟังเนี่ยนะครับเอ,าอ้าเอียงนะเสียงออดอดหนูว่เอา้านะครับนี่ก็คือ สรุปในส่วนคลิปนี้ครับความฝันพศนครับพศนฝันเกี่ยวกับแม่คู่จัดงานถ้ำบุญครับฝันสามขึ้นติดครับแล้วล่าสุดเมื่อกี้นี่ก่อนที่จะอัดคลิปเนี่ยแอดโทรสอบถามเพิ่มเติมปรากฏว่าเมื่อขึ้นเนี่ยกับฝันอีกครับเพราะฉะนั้นซีขึ้นติดครับฝันถึงแม่คู่ซีขึ้นติดเพราะฉะนั้นพสนหมั่นใจมากๆว่านี้ว่า ตัวเลขของแม่กู่ปูดำครับออกทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่จะเป็นตัวใดเนี่ยเพนก็นยังบอกอะไรให้กันนะครับส่วนตีความฝันปสนตีให้หาเก่าครับช้างเก้าตัวผู้ชายนําช้างมาผู้ชายตีเป็นห้าเป็นห้าเก้านะครับนี่ในส่วนของปสนเอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับแอดฝากไว้ซํามี่ครับผมเดี๋ยวถ้าจากไหนมีความคืบหนาในส่วน เด็กทั้งไหนบ่ว่าจะเป็นอาจารย์ใครหรือว่าพาตุรงศูนย์หนึ่งสองนะครับหรือว่าความฝันแม่คู่ครับแอดกับจะรีบนำมาเสนอนะครับนำมาเล่าสู่เอฟซีฟังรับผมจะได้ท่านเหตุการณ์เนาะครับเอาคลิปนี้ฝากไว้ลิปนี้แล้วครับเนาะขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมรับฟังมากจนจบคลิปรับผมขอบคุณครับ